อ่ะครับสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเรามาลองนะฮะทำหัวเชื้อเกี่ยวกับตัวตับกระพงนะหัวเชื้อตกกุ้งนะครับตัวนี้ใช้ตับกระพงกับตัวมันกระพงนะครับแล้วก็ส่วนผสมอีกอันนึงที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนตัว น้ำมันแซลมอนนะแต่เบื้องต้นเดี๋ยวจะลองใส่ตัวอ่ามันของตัวพุงกระพงลงไปดูก่อนว่าน้ำมันมันจะออกมาไหมถ้ามันออกมาผมก็จะอ่าไม่ได้ใส่ตัวน้ำมันแซลมอนตัวนี้เพิ่มนะครับ โดยปกติที่ผมทำเนี่ยของผมเองจะไม่ได้ใส่ในส่วนตัวน้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูเพิ่มนะ จากที่ผมไปเหมามาชุดนี้นะ จากที่ผมดมดูเนี่ยก็จะได้กลิ่นในส่วนตัวน้ำมันหมูน้ำมันพืชแบบกลิ่นเหม็นหืนเลยนะครับ ถ้าพี่ๆที่ซื้อตัวหัวเชื้อกับผมเนี่ยก็ลองดมดูได้เลยนะถ้าแบบเป็นน้ำมันแซลมอนเนี่ยมันจะไม่มีกลิ่นเหม็นหืนหรือว่ากลิ่นในตรงพวกนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะครับในส่วนตัวนี้ก็ผมก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นเซียนนะแต่ว่าลองทำครั้งแรกนะเกี่ยวกับตัวตับปลากระพงนะตับปลากระพงผมลองทำครั้งแรกเดี๋ยวผมจะจะหรี่ไฟอ่อนสักนิดนึงนะครับตัวนี้นะหรี่ไฟอ่อนสักนิดนึงนะ ช้อนออกมาก่อน ใส่ตัวพุงมันพุงลงไปก่อนผมอยากรู้ว่า มันพุงมันเนี่ยมันจะเกิดน้ำมันได้หรือเปล่านะ เนี่ย มันเป็นมันพุงปลานะ ผมซื้อปลากระพงมาแล้วก็จัดการมัน จะลองดูก่อนมันออกน้ำมันได้หรือเปล่า แต่บางทีเนี่ยถ้าไฟมันแรงนะไฟมันแรงเราก็จะเอา แผ่วๆมันนิดนึงนะ ใช้ไฟแบบอ่อนๆเลยนะครับตัวนี้นะ ผมอาจจะใช้อีกมือนึงเนี่ยเดี๋ยวนี้น้ำมันออกเยอะเลยเห็นไหม โอเค ตัวนี้ออกเยอะเลย ตัวนี้นะ นี่คือโอ้โหโอเคเลยนี่น้ำมันออก ถือว่าโอเคเลยนะน้ำมันตัวนี้โอเค แล้วผมก็จะใส่ในส่วนตัวตับมันเข้าไปเลย ตับกระพง นี่คือเป็นปลากระพงหนึ่งตัวนะที่ตัวใหญ่ที่ผมซื้อมาทอดให้กับลูกก็เลยเอาเราเอาเครื่องในหรือเอาไส้มันมาดูนะมาลองดู ผมก็ยังไม่เคยลองนะในส่วนตัวตับปลากระพงหลายคนบอกว่ามัน มันดีนะมันดีแบบล่อกุ้งล่ออะไรประมาณนี้ผมก็เลยเอามาลองดู ใหม่ทั้งเตาทั้งอะไรทั้งหมดเลยนะทั้งหม้อก็ใหม่เลยตัวนี้ผมเอามาลองดูนี่ คือใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้ใหม่ๆเลย เรียกว่าใหม่ถอดด้ามทั้งหมดเลย ก็ยังไม่เคยนะตัวนี้ โอ้โหน้ำมันเยอะเลย น้ำมันพุงมัน แล้วในส่วนของตับปลานี่เดี๋ยวทำทำเสร็จเนาะเดี๋ยวตับปลานี่ก็จะเอา อ่า ป่นป่นนะหรือว่าบดมันบดมาเป็นผงนะแล้วก็ไปลองดู ผมมีทั้งเก็บตัวสดไว้แล้วก็ที่เป็นน้ำมันตัวนี้นะลองดู หลายคนบอกว่าตับปลากระพงเนี่ยดีนะเนี่ยก็เลยเอามาลองดูโอ้โห ผมว่าโอเคเลยเนี่ย โอเคเลยนะตัวนี้โอเคเลย น้ำมันออกเยอะมากครับตัวนี้ ผมว่าโอเคเลย ตัวนี้ถ้าพี่ๆอุดหนุนที่ผมเนี่ยจะได้ตับปลากระพงแบบ แบบน้ำมันตับปลากระพงแบบเพียวๆแบบนี้เลยนะไม่แบบไม่ผสมน้ำมันพืชแน่นอนนะไม่ผสมน้ำมันพืชไม่ผสมน้ำมันหมูแน่นอนนะ พี่จะได้แบบเข้มข้นเลยนะตัวนี้ ฝากไว้ด้วยกับหัวเชื้อช่างอัฐพาเที่ยวนะครับหัวเชื้อตกกุ้งช่างอัฐพาเที่ยวนะมีทั้งหมดสามสูตรก็จะมี อ่าแซลมอนนะแซลมอนก็จะเป็นตัวนี้นะที่ผมทำอยู่นะจะเป็นแบบ ใสๆตัวนี้เลยเป็นเฉพาะน้ำมันแซลมอนนะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ครับ เป็นตับปลากระพงนี่แหละเนี่ยเนี่ยที่ทำให้ดูนี่นะครับผมตัวนี้นะ รอมัน หน่อยออกสักหน่อยหนึ่งก่อนนะโอ้โหสุดยอดเลยน้ำมันเยอะมากครับ นี่โอเคเลย อยากจะไปบ่อกุ้งแล้วนะตอนนี้ <laughs> ตอนเมื่อเช้าก็ยังกังวลอยู่ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะ ได้ผมก็กังวลอยู่ นี่รีบไปซื้อหม้อซื้ออะไรมาเลยทำให้เลย หรือว่าพี่ๆมีวิธีอื่นเกี่ยวกับการทำปลากระพงนะ ก็แนะนำได้นะแนะนำได้นะ พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับตรงนี้นะ นี่คือผมหรี่ไฟจนแทบจะสุดแล้วนะตอนนี้มันยังร้อนอยู่ ร้อนมากเลย ค่อยๆต้มให้มันเดือดๆไป เอียงมันสักนิดนึงนะ หรือว่าพี่ๆ ใช้หัวเชื้อตัวไหนอยู่พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับในส่วนของใต้คลิปนี้เดี๋ยวผมจะลองหามาใช้ดูนะตอนนี้ก็มี สำหรับตัวออเดอร์นะกุ้งนะกุ้งสดๆอย่างเงี้ยนะที่ผมไปตกมาได้นะเดี๋ยวมองให้ดูนะปึ๊บปึ๊บขยับมาทางนี้เดี๋ยวตอนนี้ปล่อยให้มันเดือดๆไปก่อน นะครับตัวนี้ กุ้งสดที่ไปตกมาได้ก็ประมาณนี้นะ ไซส์ประมาณนี้ นี่มีคนเขาสั่งเรียบร้อยละนะเดี๋ยวเขามารับเอา นี่ยังเป็นอยู่นะยังเดินอยู่ดุ่มๆนี่นี่ เป็นอยู่เลยนะตัวนี้ ก็อยากจะเอาไปลองตกดูแล้วนะครับสำหรับ น้ำมันตับปลากระพงนะ <coughs> ตัวนี้แบบเพียวๆเลยนะเพียวๆเริ่มไหม้ละเริ่มไหม้ละเดี๋ยวต้องจัดการมันหน่อย นะพี่ๆ หรือว่าพี่ๆทำยังไงกันเกี่ยวกับตับปลากระพงมีอะไรบอกผมหน่อยนะนี่เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแบบหรี่ไฟอีกนิดนึง หรี่ไฟต่ำๆแล้วอาจจะยกมันขึ้นมาสักหน่อย น่าจะได้แล้วละมั้ง น่าจะพอแล้วแหละผมว่า ก็ประมาณนี้ นี่ น้ำมันเหี่ยวๆเลยนะยอดเลย นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเตาแล้วกันเนาะเตาเลย โอเคเดี๋ยวรอให้มัน หยดก่อน กินน้ำมันสักครู่ก็จะประมาณนี้นะ ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าหากว่าพี่ๆเห็น ในส่วนของตัวสติกเกอร์หรือว่าโลโก้นี้นะฝากอุดหนุนผมด้วยนั่นเองนะครับสำหรับ ตัวหัวเชื้อตกกุ้งนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้แป๊บนึง นี่ครับมันจะเป็นตัวนี้นะ ในส่วนของตัวน้ำมันตับปลากระพงนะครับแล้วก็จะมีน้ำปลาหวานนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ อ่านี่นะเป็นหัวเชื้อน้ำปลาหวานแล้วก็ มีในส่วนของตับปลากระพงนะครับแล้วก็จะมีสูตรของแซลมอนนะที่ผมทำไว้สามสูตรนะถ้าพี่ท่านใดสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยละตอนนี้ก็รอให้มันเย็นเนาะเดี๋ยวผมก็จัดการกรอกใส่ถ้วยให้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ